ไปตู้ไปหาหมนนั่นมาสองล้านสามแสนเกือพันใช่ป่ะน่มายทนทนเสาสาอือตนนั้นเป็งล้านยืมเงินน้ำพมหนี่เงินเงนั่นเอาน้ำป้าก่อนเอาน้ำป้าเมออนได้ไปดมาหาไลยด้วย้วกขันคว้นี่กรกระโดนี่เด็กเอาเ คนว่า premises, เราว่าอยางได้เขาดูหาพันเขียวเขาเขาบอกไงเพิ่นเอาเงินเอาอันว่าเอาเงินเพิ่นมาแหละหอดเวลาย้ำเขาจะขอแนะนำเลยพิ้เพิ่นดูหาพันออกยไปเพราตัวมันชุบไล่สอบตัวเบาๆเลมอสามารชิสอบเนี้ยชิบปลายเพื่อนเนาะอ่างเงยจับเวลาอยู่แต่ทามันพอกเันเพื่อไว้สองล้านเนาะ đấy hung khaman yêu bông không ăn đương ừ, không... phương đô ngọc mà đô hoặc có một chút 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 เปิดคลิปมากกับยูไฮยูหน้าคือเก่าพี่น้องเลยพอดีว่าโมนี่กับลุงเฮิร์มเพียงเนาะบด้ออกไปไซเลยพี่น้องเนาะอยู่เพื่อนพี่น้องเลยฝนตกฝนชุ่มขนาดพียงเนาะโอ้ยถือใจพนว่าลำไฮลำหน้าแล้วพี่น้องเลยย่ามเนาะถือใจเสาไฮเสาหน้าห้าอยู่ดอกพี่น้องเลยเพราะว่าอย่างพี่น้องเนาะเพราะว่าเดี๋ยดูการนำไฮลำหน้านะพียงเนาะตกกาตกมุ่งพอดีว่า ทางบ้านกะฝนตกพี่น้องเอ๋หาแต่ยุดบนซีหามืงองนี่พี่น้องเนานนะาาลุงก็เลยบริไปใส่เลยพี่น้องเลยอ่าทางมอเตอร์พันชวนออกไปทางเมืองพระลานไทรไปเฉนวะอ่าพผนโทรมาชวนตอนประมาณบ่ายสองกว่าโอหพี่น้องเอยไปกะไกลซ้ำวะกับอีกอย่างก็เลยอันลุงก็หลุด ล่างกับรถใหญ่กับบอมีเนาะพี่น้องเปิดคลิปมาก็อยู่ทงไฮทงนาพี่น้องเลยอยู่ไฮหนาตะก้าของอ่าบ่าวลี่เห็นเนาะพอดีว่าบ่าวเพิ่นโทรมือหาเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าโอ้ยเฮ่อเมื่อยพิสันวะมาเด้อมาเด้อพิสันวะอยากกินของแซ่บของมักมาพี่เด้อร์พิสันวะแจักแมนยังพี่น้องเนาะอ่าบ่าวเพิ่น่าเพิ่นได้ของมักลุงเฮิมเลยพิสันวะอ่าเผาออกมาเลยเด้อพิสันวะเนาะ มากินเข่าแรงน้ำกันพลอยฉันว่าพลอยคำลงแรงงามบรรยากาศตามทงไฮทงหน้าพลอยฉันเนาะพี่น้องบ่ได้ไปใส่พี่น้องเลยเอ้าเป็นกำลังใจให้แน่นพี่น้องจงไดจกระกรับสบายดีเอฟซีเบิ้ลสมองสุบอนสวัสดีเอฟซีทางในและต่างประเทศนะพี่น้องขอบุญขอบคุณใลายพี่น้องเลยที่ข่ามาเบิ่งมาชมน้ำกันเนาะปากำลังเห็ดอย่างเด้งงุมอยู่นะพี่น้องเลยเพื่อนบอกว่ามาได้ดุงเพิ่มเด้อพลอยฉันว่ามี แนวหมักอ๋อตัวบืองสวัสดีโดยมันมืดๆหนึ่งหนึ่งคือยังไมันมุนบะถึกมุมมันบ่เออทางพี่อ๋อโอกาสโอกาสมันนี่นี่ได้นี่โดยโอกาสตัวเบืองวันโอ้ยมันก็ขัดข่วนแลยตัวบึองอ่าใส่ ไม้มะขามอ่อนใส่น้ำมะขามเปียกมันก็คักชุดๆแหละเจลพริกผงจีตําขึ้นมาในบีบน้ามงเน่าใช่สุดเท่านั้นนะเบา้าเยสวรรค์วันหน้าเลยแหละม้งเทียงออกมากี่เดียวม้งเทียงหายจะได้อ่นี่นะอือม้มองมาหาทางลงมาเดยหลุดลงให้หน้าผุโดยโดยฮ็ดกะเพสอะเปรี้ยวโดยแต่อึงนี่ได้มาใช้อึอง่ะก้านแต่ปวดตุกเมื่อนั้นแล้วอ้า à. Đó, chụp mày nó Rồi Ở hú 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 Lúc nhà lúc tôn nó bom rồi đi Đi bò Rồi Nhắn lẽ nhắn mắc ở chiếc Các áo chú Còn chú hùa thì hùa đấy. còn Rồi nó kiểu đấy hả Nó bò Qua đấy Ờ Bà chỉ non Rồi rồi lúc nhà lúc tôn con nữa và... à. Cô mình phiền mừng เอาไม่ตู้ได้สจ้ะมันไม่ตู้ไปหาไม่ตู้ไปหามน่ะเพิ่นว่าได้ได้เปล่าเพิ่นว่ากระเพาะแล้วก็หัวใจเป็นกระหัวใจเมื่อยแบบหัวใจเต้นแห้งก็นอนด้วยความหลั่นอ๋อต้องเป็นอะไรอย่างไรเนี่ยเป็นอะไอย่างกับมันว่าขาดเลือดเลือดเดือดกับแบบแบบอะไรเด้อเพิร์นจะบอาเราตีนมือเราก็อยากเลือด ดยดยค่อยก็คิดดูเลยครับว่าคือว่านี่งมีค้านั่นก็จะจับผ้าเม่ไปใช้ใส่ยางอยู่เบิดเท่าไดรมืนอวน่ะเบิดสอล้านสองล้านสอล้านสามแสนเจ็ดพันสองล้านสามแสนเจ็ดพันแม่เพอตเกือบหาพันบาทพี่น้อยอ๋อออไรแล้วสมเด็จนะ เส้นใจฉันนะ่ะมาเป็นว่าเลือดเออแมลเลือดกับมาจากน้ำอะไรด้อยเมนอยู่็คอยกับคำคือว่ามึงคำพ่อก็อยู่จะคอยว่าจะพ่อว่าจะเปในส้เลือดใสียางหมดแล้วพ่อว่าให้เรามีเงื่อมีแหงมาแน่วะด้อยเราพีการนี่ก็เราล้มทึมล้มก็ใช้เลือดน่ะแค่นี้ก็ขาดเลือดปะขาดเลือดแค่นี้เลือดใส่หมูวะมีอยังอัน

ใ่น้ำน้อยพอหรืชนล้หมดมหุต้นเสรนึง้ใส่แล้วอันนี้คือปุงนะยังอ่าก็นุงเอาไปวก็ผ่านกุ้งคาก้งคาก็เยอกว่าน้านี่ก็พี่น้องเด้ปุ่งบ้างงอนถุยาวแล้วงูเยอเนาะเพียงก็ Thì phát hoàn đi Để. Hình hình phố phố phát đi nó không có nhảy hết và có nhảy của pha hiện học học cắt rồi đấy kéo cắt không ตาเที่ยพอชิลสุพอยู่นาคัมคมพิวเซลายพวกจะเนาาสกอรหอมเลยสุขอนงหอมจน่าบ้านเพื่อนดกาเนาะเจ้าหอได้เป็นใาย่แล้วบานกล้าเราจนแล้วจนบโบกโบไปโบย่างไปหน้เราเราจนย่างคนลังว่าเราจนดึนหอมเลยคนมาเอาเดาหน้าเนหอมเนาหอมดีเ ้าไปตู้ไปหาโมนะนั่นมา,าบดสองล้า 3, 000, 000, สะะนสามแสนเกพันใช่ป่ะมาเลยเนทนคนทนเส้าสามพันตัวนั้นจะสล้านเงินเงินน้ำไผวันนี้เนี่ยเงินนั่นเะอาน้ำป้าก่อนเอาน้ำป้าเมออนได้ก่อยก็าายมาหาบไ,ได้เลย ัวพวกขันัวนี่ือตัวนี่ะเอาเดกคนว่าเล่าว่าอยากไดเขารูหาพันเขียวเอาเขาเอาไงเพิ่นเอาเงินเอาเงินเพิ่นมาเลยพอดเวลาย้ำเขาเดียเขอเรืน้เลยพระติดห้เพิ่นดูหาพันออกลายเพราตัวมันชุบดสอบตัเบาเลยมอสองนัดชิบสองนี่ละชิบปลายเพื่อนเนาะ ة, จับยากอยู่แต่าวมันพอมันเ่ได้สอล้านเนาะดทบไปก่อขมังเ่ะมังหงคามาเลยเดี๋ยวบังมวหนาเรืองเฟืองโด่เนาะหนาเดืองเฟืองโด่งเจับควมสีกูหายืมเลยคอยกับบ้มมีอยกับดาโอ้นันี่อไรอย่้โอ้ ดิคืิเหละที่น้องเออตัวเมือกี้เนาะมอง,ง่ายว่ากขอโทษนะคือเอาไปเฮ็ดเยาเฮ็ดงานกับหนึ่งมากกับการใช้ใจ่ายมันหลายการใช้ใจ่ายหลายเลี่ยยิ่งบุขึ้นยิ่งบุขึ้นเนมันมันแบบว่ามันเฮ็ดอย่างไในการเดินทางอ่ะมันกำลังทับเฮามันบ่หลายพอ,อง่ายซะคันซเสียเอื้อยเอาก่อน

เด็กๆนอนอยห้องซอยู่นอนหน้าบ่เลยาอยู่นอนหน้านะบ่เุเช่าพรได้ลรหายในเช่าบ่เคยหาพื้นเมื่อยมือนส่งให้เราไ่ดูนะส่งูนะเอาไปกิแล้วส่ไปดูน้ำปานี่ยน้ำเปลี่ยนนะแล้วเป็นโูกมีมี่นหน้าผึนบ่านพราอมันล้นี่ก็หมักไระลังกระลังกรลังกรบบวมกระลังจ้า มาจิ้มซิกเยอะมาคลังเด้อแม่เด้อหนึ่งมาหนึ่งแล้วก็แม่อยู่แล้วก็เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วไปนั่นหนึ่งแล้วก็แบบเมื่อยแเราเลยเมื่อยแช่เมื่อยวอยเมื่อยเช่าเลือดกับอลายเลือดนี่กับอลายเลือดตีการ์ดนี่น่ะคนเราขาดเลือดกับบาดเจียงนะคิการี่กับบาดเจียงบาดเจียงเองวันไหนกับใช้เลือดด้วยผมหนึ่งเ้าจำได้ไม่มาชนิดบัดปีนี่บัดหมออันทางแพทย์บ้านเราเองเ้าคนกีตาบวมมากเราเราบอกแม่เลยเจะบ่มแบกไม่เลือดไม่ตาแล้ว ดยเดี๋ยวเพิ่นไปไม่เนี่ยเพิ่นว่าขาเดือดที่กันบ่เดือดกันลาบบ่ทาม,ม,มุมมันลาวบขัดไปถ้ามุมหงมบ่แน่นเดือดกับบ่อยางมันนไปเดิอดมเดอดอยางลุดลุแน่เล้เดือดเดืดดเดอดกงที่ว่าไงชาแนลบ่ยังบ่ยังเมื่ยเราสั้นยังไงหัวใจเต้นไวแต่กับไม่เต้นหมหัวใจที่ปจจเต้นแห้งว่าไงนะครอันนี้หลอดเข็นสายลมนี่กั เดี๋ยวอถอยะพี่นองไรักกาย่เขงาจะก้ทีเาน่ใจก็ะจถ้าไม่ไปปวดไปดูยิ่มเหาบ่มเงียงบ่มีเงิยบขึ้นแลั่มีเลย้านก็พอได้ว่าเขามีขอไม่นำคนก็พอได้ว่าหนึ่งขายคนบริเวณจะแบ่งงเพิ่นอ่าบริเวณจแบ่งมมีอย่างเช่นที่ย้ม้งเล็กกว่าเขากบืน็ไว่าได้่แทนมู เฮาได้กินจังได๋ก็กินเนาะเพราะแต่ว่าคนเฮาคนบ่ตายก็พอได้เนาะโดยถ้หาใหม่มันเท่านั้นแหละมันสิได้มันชุว่าพอบ่อยู่บ่งอก็มา ใช่ยูเขาก็โอ้ยไม่น้องยเารอเจ้าบุรี่บตีอยกับบได้คำว่าเจ้าบุช่วยได้กินได้อย่างเจ้าเนยพี่น้องไอ้สมอเลยโ้บได้กินได้หยางน้ำเจ้าในห้องใจเลยค่ยวก็คือพี่น้องอย่านันและเนาะลกสองสามพันสามพันสี่พันหมื่นหมื่นยมันก็ได้ประมาณเนหนึงเรียนปลายเรียนกับแปสิบเซนเก้าิเซนห้หมื่นยว อันนี้มันอดมือนึ่งมือหนึ่งไม่ใช่ไรปะคาเข้าไปแบบมือหนึ่งช่นไปลาทางนอกแบบมือหนึ่งเป็นพันบาทเหมืองมันเนาะคายเหมือมันคายระจอนุจนหลาเนาะหอก็จะให้กินยามันแบบว่ามันส่วงแรงมันี่แบบว่ามันแบบว่าคือยาคือเขาลดล่างเขาเลยครผลตุกผลลินเขบบไปบ่ไ้นะนี่กับนหนี่กับว่าสุโขเยไป อือเนี à, y, ่ยและนี่จะบอกว่าทุ่มออกไปบ้านอละเจ้าว่าอันว่าหามากินข้าวนดำหาปุ้ยเงินมาคือนี่นะอันหาไว้จังใจเฮงื่ออะไรอื่นหาไว้จังใจมืออนไรนะมือขนตุกขแห้งขนตุกข์หลังซื้อหลังแป้งเกาเล่นเลยหลังก็ไยังไปพาเดือเหลือมมาบเล่นยังบ่ทันธ์อืออ๋วนี่จะบอกวนแล้วอ๋อ ยังยันเหไปจะายจ่มันว่าจ้งคนจ้งหากินทำมาไปทำ่าหาสิบุรแบพ่งคนแบบย่งมาทานอืงว่ะทำ่า่าย่านนั้นนี่อยู่ฮักกับกขึ้นแบเชนนีคนเดือดจะคนเนาะแต่ซึงคนคนเดือดเพิ้งจะโมบลงแบบไม่โม้พย่งมาท่านอึ้งกบไปเจหันยังบอยางท่านยังว่ายังโพอได้อื้งสาวสามสิตัวแต่ว

ยได้ยังได้ออามาเขาเดี่ยงมันลายอ่ะย่ขายก็ได้คือเป็แกงมวกินก็ได้เสียเบียบบนการเมืองยังครกูได้ัวเจ้าเจ้าชไกลแบบมีตู้แบบมีเงืนผเดียเล่นอกเล่นไปเล่นเล่าเนนอกเนาะเห็นจังวะอ่นี่แหละเป็นอะไรญ่ เป็นขมังงอง่ายใช่ไหม่ะขอโทษนะันอยูบนอยูเพื่อนเพื่อีเวอาลูเมียกับบ่มีบมดว่าไม่จื่หอย่บ่มีกาดมีงานแต่พวกมไปลำน้ากาไปลำไปลำให้ลำน้าขาดการนั้นว่าที่ไปหาอยู่หาเมื่อแล้วบเมื่อแล้วหคล้องเลยจะคอยเมื่อเพื่อนเมื่อนั้นก็อ๋อม่าใช้หรอ่ะ

พ่อปีงพ่อยังเมื่อนั้นมันแล้วี้อขยงไว้แม่ได้กินได้มื้อย่านบ่อปุ๋ยข่อยย่านคือเจ้านั้นย่านโอ้ย่านไหนข่อยย่านปีงข่อยยอมงปุปีงโอ้คุ้มใจได้กินด้วยโอ้ยคิดได้ไหนเนาะติวเราแล้วขบาได้ใสช้ดืดใช้ยังไงเรากระชีดนานชิมังเลยนะจู่ๆเราก็ใจจิตใจเราเนั่นยหยิบหยิบอยากมาให้มานน้ำรู่งของเต้าอยู่ ย่างเนาแล้ว่าอยากมาเห็นอัวเานี่เนาะคู่กับบมคนเน้ยมันนมหงแล้ว่าต่อเมือยแล้วแล้วไปปด้หมอนหมอไั้แล้วไปมากปด้วเจาแน่แล้วว่าเกิดตากทีรูเรือมาเยได้ยได้แล้วว่าบ่ีเวไปไปชออไปย่อนแงขายหน้าแลา ก็เลยเต็มบ่ป่ะปัดตุลาเจ้าแล้แน่เลยบ่เฮาก็บ่เจ้าบ่ว่าบ่บมทงเดียวนี่ด้น้ันีนียะายนี่กได้นี่ก็ยังแล้วแหละพอดพอกบ่ได้ว่าีคาดบ่ได้เนาะแต่ว่าเาเ็ได้มันบ่มีเฮาก็มีสนพอได้นเ

นด้เด็เนาะเรกินงานเล้นะเนาะ่งานแล้วทำมาอชิียเขาู่คนเขาก็เอาจับมาไม่ไม่่เท่าเก็ได้ชาคนมันคนใหญ่น้คนพาเห็ดเนาะคนใหญ่น้บัเนี่พาพาเ้มุนฟื้นเรีกกเสร็จป่าน้ำกันเรอเส็จเูููู่้แล้วห่ะวะเสร็จป่าผููแล้วเลยได้ก็มาเส็จป่าแล้วเราก็ฉลาดเลยอันนั้เราจังาที่เสร็จป่าแล้วก่ไปเส็จป่าผููเป็นกอนเนาะ กูอยู่อาอย่าเงี้ยชื่ใจแมอ้วยนาะป่าสิจ๊ะขมยูกันบัดอักเลยไปไปูน้องเพิ่มกระนิ่งข้างน้ายังจะบางจะบินอยู่เลยขนาดอัไกะคุณแม่เลยไปชลงสามนมาก่อน

มันบวงอะบวงเอาดูซิว่าแซ่บไมั้ยลุ้นห้ไล้บาทในบ่เตียงเลย <c oughs> ลุ้นในฝ่ายเด้ <c oughs> อเขาบอลลี่เขาบาตูจน,านจะเพิ่นไปอันว่าพระเาิ่นเขาไล่บุบูพี่น้องในบ้านหนองพรน่ะว่าน้าม,มันแกงน้าม,มันถูง บ้านบ้านตัวใดคุณนมาคลานงนุกหนุเห็นบ่เออเลยหนุกเห็นตึ๊ไปเลยหนุเห็นตึ๊นไปคลานใช้ลายไดเกลี่ยเข้มเหมกับ่หมยินเข้มบ่ไนแน่ติดูนไปบ่าน่นหมักหมักกคะดังเร่อม่เร่อจิมจิงมเอ้มาจิมว่าไหมเดี๋ยเบวหอหอมเไม่ได้ยิ่งชนเลยมิงยุ่ขดตัวใด ต้มกัผัดมบลยผัมบอขเปาเลยรด้เอาไปต้มกับใบหอยมันเปื่อไปไหนต้มพอดีตาขานี่บเออแบบตามันกําลังกาเนี่อัพุดพุดเล้ดออยาก็เกเลยกาบดีรชบมากินรสอืมใรมาใช่ดดแบกยังไงให้พี่น้องมนกันพดเต็มโมหนึ่งี่น้องเนาะ ใส่ใบมะขามลงไปพี่น้องให้ใส่นี่นัวนี่ได้ละอ้าโอเคทั้งพี่น้องมีว่าพ่อๆพพกันคิดหน้าทั้งพี่น้องสำหรับวันนี้ขอบคุณกุนเลไลยูดีมีให้พี่น้องเย,ยอะเจ็บเยอะจนเรารวยสุขภาพแข็งแรงไปหนะ้าพี่น้องบายบายสบายดีได้เพื่อนเดอ้อ